Green Report นะครับพี่จอยคุณผู้ชมถ้าหากว่าได้เห็นภาพต่อไปนี้น่าตกใจมากๆ
ภาพ
กลุ่มทุนเนี่ยนะครับเขาเข้าไปโอ้โหไถป่าเข้าไปเปิดป่ากินเขาเป็นลูกๆเลยเพื่อปลูกทุเรียนแล้วก็สวนปาล์ม
อ๋อ ค่ะ
ติดตามปัญหาเรื่องนี้กันครับ เจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้สนธิกำลังร่วมกับบก.ปตส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าติดตามกลุ่มทุนเปิดป่าปลูกทุเรียนเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านนาและป่าทุ่งควายกินอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่คทช.ที่อยู่ระหว่างการจัดสรรที่ทำกินให้กับชาวบ้าน พื้นที่เพิ่งปลูกต้นทุเรียนได้ไม่นานในลักษณะเป็นแนวขั้นบันไดมีการเตรียมสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรในพื้นที่ด้วยรวมพื้นที่ตรวจยึดกว่า 20 ไร่
หลังจากที่เข้าดำเนินการตรวจยึดไว้แล้วเนี่ยมันมีการเข้าไปเปิดพื้นที่เพิ่มพอเปิดพื้นที่เพิ่มเราก็ต้องส่งสำนวน เพิ่มเข้าไปว่ามันมีการบุกรุกเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่พื้นที่เนี่ยวิวดีมากนะครับข้างบนเนี่ยมีการเอาหินคลุกอะไรเนี่ยมาเพื่อที่จะปรับสภาพพื้นที่นะฮะเข้าใจว่าอนาคตอาจจะมีการทำเป็นที่ตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์อะไรอย่างนี้
พื้นที่เป้าหมายตามยุทธการพิทักษ์ผืนป่าตะวันออกขยายผลไปยังจังหวัดจันทบุรีป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจำนวน 4 แปลงพบในจำนวนนี้บุกรุกเปิดป่าใหม่โดยเฉพาะจุดนี้เนื้อที่ 42 ไร่เศษลักษณะเป็น3ทิวเขาเชื่อมต่อการปลูกปาล์มน้ำมันพบหลักฐานเปิดป่าคาตาพร้อมกับอุปกรณ์และไม้แปรรูป อีกแปลง 13 ไร่เปิดป่าใหม่เช่นกันปลูกต้นทุเรียนเต็มพื้นที่ ทั้งสองแปลงอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่คทช.ที่มีการจัดสรรแล้วเจ้าหน้าที่จะขยายผลถึงความเชื่อมโยงและดำเนินคดีเอาผิดต่อไป
เปิดพื้นที่ป่าใหม่เพื่อทำการปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับกรมป่าไม้เนี่ย ต้องการแก้ไขปัญหานะครับพี่น้องประชาชนที่เข้าบุกรุกทำกินอยู่อาศัยในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือพื้นที่ป่าไม้ที่กรมป่าไม้รับผิดชอบเนี่ยให้ท่านได้มีสิทธิ์ทำกินถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยท่านสามารถทำกินได้โดยที่ไม่ถูกดำเนินคดีแล้วก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานท่านได้ทำกินต่ออย่านำไปซื้อขายเป็นมือให้กับบุคคลอื่น เพราะว่าถ้าหากท่านได้ไปซื้อขายเป็นมือกับบุคคลอื่นแล้วเนี่ยท่านจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับผู้เข้าครอบครองใหม่ก็ต้องถูกดำเนินคดีและพื้นที่ดังกล่าวก็ต้องถูกตรวจยึด
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ สรุปผลปฏิบัติการในพื้นที่ภาคตะวันออกครับสามารถยึดคืนพื้นที่มาได้ 3,700 กว่าไร่เลยนะครับ
ถือว่าเยอะมากๆแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูกันต่อไปนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ